สาธุ ตอนนี้เราอยู่ที่เซียรังสิตขณะนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปซื้อ รถไฟฟ้า ก็ พอดีเราได้พบเจอนะ พระนะท่าน ท่านบวชมาสี่สิบพรรษาแล้ว แล้วก็คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าท่าน เขาเรียกว่าอะไร ได้รับการพิการนะเนาะที่ขาขาดหนึ่งข้างก็ไม่สามารถจะบิณฑบาตได้ก็เลย รับ อาสานะเป็นเจ้าภาพซื้อรถไฟฟ้าให้ท่านได้ออกรับบาตร ก็วันนี้ก็ขณะนี้ก็กำลังจะถึงที่ร้านรถไฟฟ้าแล้วก็เลย จะไปถวายท่านในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมกับทั้งนำข้าวสารอาหารแห้งต่างๆไปให้ด้วย นะก็ขณะนี้นี่เรามาถึงละเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการซื้อรถไฟฟ้ากันนะ
อย่างแรกเลยนี่ ว่ามีที่วางแก้วน้ำ
อ๋อไหนลองสตาร์ทลองสตาร์ท
แก้ว
นี่ไม่เป็นดิจิตอลด้วยนะ
จับ
นี่ไม่ดิจิตอลถ้าบิดมันก็จะขึ้นเลยใช่ไหม ใหญ่นะ
เอ้า อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเบรกอ๋อกำเบรกเคลียร์ดูไว้นะเดี๋ยวไปสอนพระท่านว่าต้องใช้ยังไง
มีสามเกียร์
ข้างหน้ามีตะกร้าด้วย
สอง
เห็นไหม
ความแรงสามระดับเลย
นี่แล้วก็ความใหญ่
ปกติ
นี่ท่านสามารถวางตะกร้าได้ด้วยตรงนี้จะวางตะกร้าได้เอาไว้บิณฑบาตใช่ไหมตรงนี้ก็จะวางตะกร้าได้ แล้วก็ใหญ่เอาเนมลอง test เนมลองไปเนี่ย อ่ะลองวิ่งลองไปเลยเนม ก็วิ่งวนดูเฉยๆนั่นแหละ เออแรงดี นี่แหละก็จะไปถวายพรุ่งนี้พอดีจะถวายพระท่านพรุ่งนี้เป็นไงเนมใช้ได้ไหม แข็งแรงด้วย แข็งแรงด้วย
เร็วเนี่ย
อ่านี่คันนี้นะครับสรุปแล้วเอาสี สีเหลืองนี่ไหมพระ
มี
เออพระเราใช้สีเหลืองดีกว่า จะได้รู้ว่ารถพระเวลาไปบิณฑบาต ขอเป็นสีเหลืองนะหลวงพ่อนะ เออสีเหลืองดีกว่าจะได้เหมาะสมเนาะจะมาแดงจะมาฟ้าเมื่ออะไรอยู่พระเราต้องสีเหลือง เขาเขาติดป้ายข้างหลังอะรถพระบิณฑบาตเออ นะก็สรุปแล้วก็เอาตามนี้นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปดูบรรยากาศการถวายรถกันที่จังหวัดปราจีนบุรีจ้า
อันนี้คือเกียร์ถอยหลัง ที่ดังอยู่นี่คือเกียร์ถอยหลัง อ่าเดินหน้า
โอเค เดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งก่อน
อ่าไป
อุ้ยใช้ได้
เอาที่
เร็วอยู่เร็วอยู่ เดี๋ยวถอยหลังโชว์ด้วย
อ่า
รุ่นนี้จะมีไฟถอยด้วย
อ๋อมีมีไฟถอย
ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มี
อืม ไหนดูไฟดิเนม สวย
อ่าไฟสูงต่ำไฟเลี้ยว
ซ้ายขวา
โอเคครับแต่
แล้วก็แต่
อันนี้จะเป็นพวกล็อกเบรกถูกป่ะนี่กดลง
ใช่ใช่ มันจะมีกระจก
เหมือนมอเตอร์ไซค์
ใช่ เอาเก้า กดวิธีชาร์จเดี๋ยวพี่ขี่มาฝั่งนี้ได้เลย
อ๋อแจ๋วดิ
<laughs> อ้าวมาแล้วช่วยกันยกอึ๊บ อ่าพรุ่งนี้เราไปถวายพระกันแล้วนะทุกคน รุ่นนี้คือรุ่นที่ดีที่สุดของรถสามล้อไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ไม่ดิจิตอลแบบทันสมัยเลย นะแล้วก็สามารถปรับอะไรได้หลายอย่างมีตะกงตะกร้าอะไรพวกนี้แล้วก็เบาะสามารถเลื่อนได้เอามาวางตะกร้าได้อีกชั้นหนึ่งด้วย อ่าพรุ่งนี้ไปกันจ้า